ด่วนเหลือแปลงสุดท้าย ที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชติดถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตร หน้ากว้างถึง 41 เมตร สวยงามมาก ใกล้ชุมชน เดินน้ำเดินไฟให้พร้อม ขนาดเกือบ 2 ไร่ ราคาเพียง ไร่ละ 279,000 บาท พร้อมโอน ด่วนแปลงสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะ ไปดูรีวิว
สวัสดีครับ อู๋ดูที่ครับ วันนี้พามาดูที่ดินอีกคุ้มๆอีกหนึ่งแปลงฮะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับตำบลหัวนา การเดินทางนี้ง่ายมากฮะห่างจากตลาดสามชุกประมาณ 30 นาทีถึง จากปากซอยตรงนี้ประมาณ 6 กิโลเมตร จะมี CJ Supermarket แล้วก็จะมีตลาดเช้าอยู่หน้าปากซอยประมาณ 4 โล แปลงนี้นะฮะสวยและถูกการันตีครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะเรียกว่าแปลงที่ 1 หน้ากว้างเนี่ย41 เกือบ 42 เมตรนี่นะ ติดถนนคอนกรีตที่เรายืนอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ถนนคอนกรีตประมาณ 8 เมตร แล้วก็มีไหลทางอีกนะนี่ตรงนี้นะฮะด้านหลังเราทำแท้งน้ำประปาให้เรียบร้อยแล้วบ่อบาดาลอยู่นี่ที่เราเจาะไว้ให้แล้วเรียบร้อยไว้ใช้ได้เลย ข้ามไปดูกันครับ ความพิเศษของมันคือให้ดูพื้นที่ดินกับระดับถนนเห็นไหม พื้นที่ดินจะสูงกว่าถนนนิดนึงถือว่าสวยมากเลย แล้วก็เรื่องไฟฟ้าไม่ต้องห่วงนะฮะนี่เสาตั้งให้แล้วนะฮะเรามาขยับให้สวยงามอีกทีหนึ่งท้ายแปลงจะมีบ่อน้ำขุดบ่อให้เรียบร้อยเลยนะฮะตรงแปลงหนึ่งเนี่ยด้านข้างฝั่งนี้นะจะลึกประมาณ 67 เมตรนะครับส่วนฝั่งนู้นจะประมาณ 80 กว่าเมตร พื้นที่ของเราจะข้ามบ่อไปดูเลยนะ มาตามมาดูครับ ตรงนี้นะฮะ คือพื้นที่บ่อของแปลงหนึ่ง จะมีน้ำละเริ่มมีน้ำแล้วเห็นไหมครับฝนเริ่มตกน้ำก็สามารถเอามาใช้กับการเกษตรได้ ส่วนคันฝั่งนู้นเห็นไหมตรงนั้นคือพื้นที่ดินของเราเหมือนกัน ถ้าแต่งดีๆรถสามารถวิ่งได้นะครับ หลังจากข้ามคันตรงนั้นไปนะฮะตรงนั้นคือจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์อีกด้านหนึ่งคือแปลงนี้มีถนนสาธารณะ2ด้านเลย แต่ใช้ด้านหลักก็คือด้านนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ไร่ละ 279,000 บาท ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพื้นที่นี้จะมีแท้งน้ำแล้วก็มี submerse ซึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายแท้งน้ำเนี่ยไปอยู่ข้างหน้า นู่นนะฮะแปลงนี้จะถูกตัดออกไปประมาณ 15 ตารางวา ตัดออกไปเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ เวลาคนมาซ่อมบำรุงจะได้ไม่มายุ่งกับพื้นที่ดินของเรานะฮะ ระหว่างที่เราเดินมาท้ายบ่อเนี่ย ก็สังเกตว่าตอนนี้มีคนเริ่มมาทำประโยชน์กับที่ดินแล้ว เพราะว่าอันนี้คือแปลง 3 และแปลง 4 นะเขาเริ่มทำเริ่มก่อสร้างเริ่มแบบทำบ่อทำคันกันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสวยเลยเนี่ยดูดิลองเดินมาดูฮะ นี่เขากั้นบ่อน้ำฮะสวยงามเลยเห็นไหมผมบอกเลยว่าอากาศดีมากอยู่ที่นี่รับรองไม่เปลี่ยวไม่เหงาแน่นอนมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ และข้อดีของแปลงหนึ่งนะฮะสังเกตตรงนี้ ตรงด้านข้างแปลงเนี่ยจะมีร่องน้ำสาธารณะเวลาฝนตกหนักๆน้ำก็จะลงนี่นะฮะอันนี้คือข้อดีนะผมมองว่าไม่ใช่ข้อเสียเลยในการทำร่องน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำออกแล้วก็ระบายจากนี่นะ ไปลงนานู่นเห็นไหมลงนู่นเลยเห็นท่อซีเมนต์ไหมก็จะไหลลงน้ำก็จะไม่ท่วมแปลงเรา เพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะเขาต้องการน้ำอยู่แล้วเป็นนาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะผมบอกเลยว่าที่ดินตรงนี้อนาคตราคาขึ้นเรื่อยๆฮะเขาเห็นแปลงนี้สวยแปลงถัดๆไปราคาเริ่มขึ้นแล้วเริ่มดีดขึ้นแล้วผมไม่ได้พูดเกินจริงนะมีน้ำมีไฟมีทางสาธารณะคอนกรีตด้วยแปลงนี้สวยงามเลยที่สำคัญโอนฟรีนะไม่ต้องเอาค่าโอนมาเดี๋ยวผมโอนให้ไม่มีใครเขาแบ่ง2ไร่กันแน่นอนในราคานี้สนใจรีบโทรมาจองเลยฮะโทรมาที่เบอร์ 0813441600 นะหรือ LINE @auland @อูแลนนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวยมากเลยนะ